ตำนานปีศาจแดง ตำนานแบ็คขวาผู้ภักดี แกรี่ เนวิลเติบโตมาในครอบครัวที่รักฟุตบอลของเมืองบิวรีเขาเข้าสู่อะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ยังเด็กเขาฝึกฝนอย่างหนักจนกลายเป็นหนึ่งใน Class of เก้าสิบสอง ที่เป็นชุดที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์และตำนานของสโมสรไปตลอดกาล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แกรี่ เนวิลได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขากลายเป็นแบ็คขวาที่ไว้ใจได้ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและร่วมประสานงานกับเพื่อนร่วมรุ่นอย่างเดวิดเบคแฮมได้อย่างยอดเยี่ยม แกรี่ เนวิลและเดวิดเบคแฮมกลายเป็นคู่หูในฝั่งขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเปิดบอลที่แม่นยำของเบคแฮมและเกมรับที่แข็งแกร่งของเนวิลทั้งคู่ช่วยพาให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หลายสมัย หลังจากรอยคีนอำลาทีมแกรี่ เนวิลได้รับช่วงต่อการเป็นกัปตันทีมแมนยู เขาเป็นผู้นำที่ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีมและสโมสรของเขา แกรี่ เนวิลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งหมด แปด สมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขาเป็นส่วนหนึ่งของยุคทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สร้างประวัติศาสตร์มากมาย หลังจากรับใช้สโมสรมากกว่า ยี่สิบ ปีแกรี่ เนวิลประกาศอำลาวงการฟุตบอลในปี สองพันสิบเอ็ด เขาทิ้งมรดกของนักเตะที่จงรักภักดีและเป็นตัวอย่างของความทุ่มเท ให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริง